ผมก็บอกว่าวันนี้เนี่ยความไม่รู้จักพอของมนุษย์เนี่ยมันน่ากลัวที่สุด
ครับ
พรบเนี่ยนะครับขนส่งทางรางมันจึงเป็นตัวอย่างใหญ่และเนี่ยนะครับแต่ละรัฐวิสาหกิจของประเทศไทยนั้นเนี่ยถ้าคุณคิดว่าเรื่องขนส่งทางรางไม่ใช่เรื่องของคุณนะวันหนึ่งก็ถึงตัวคุณ
ใช่
คุณเห็นปตทไหมเห็นความชิบหายของโรงงานยาสูบไหมเห็นรสพโดนไหมเห็นการท่าเรือกำลังจะโดนไหม
ครับ ครับ
นะครับการไฟฟ้ากำลังจะโดนที่ที่ที่จนไม่เหลือสภาพไหม
ครับ
วงการโทรศัพท์ที่ตายไหม เพราะเนี่ยนะครับน้ำมือของมนุษย์เนี่ยนะครับหน้าตาคุ้นๆและหน้าตาก็ไม่เปลี่ยนทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมมองเห็นว่า แต่ละรัฐวิสาหกิจนั้นจะต้องลุกขึ้นมาช่วยเช่นพรบรางทุกฝ่ายก็ต้องร่วมมือกันและประชาชนก็ต้องปกป้องสมบัติของชาติตั้งแต่พระพุทธเจ้าหลวงมาแล้ว
ครับ
จะไม่เสร็จกับคนรุ่นพันอย่างนี้ได้ยังไงนะครับก็เอากันเท่านี้นะครับก็คือหมายความว่าถ้าคว่ำพรบรางไม่ได้ก็คว่ำรัฐบาลเสียเป็นจุดเริ่มต้นตอนผมเองเห็นร่างพระราชบัญญัติขนส่งทางรางพศเนี่ย
ครับ รัฐบาล
โดยเฉพาะอย่างยิ่งร่างของพรรคเพื่อไทยเทียบเคียงกับร่างของรัฐบาล และก็ร่างของพรรคประชาชน ที่แหลมมากกว่าเพื่อน และก็สอบพิรุธผิดสังเกต คือร่างของพรรคเพื่อไทย เพราะในการประชุม เมื่อวันพุธที่ผ่านมานี้เนี่ย บรรดาพรรคร่วมรัฐบาล ซึ่งก็ต่างจุดแสดงจุดยืนว่ามีปัญหากันเพราะว่าแนวทางปฏิบัติเนี่ย ต้องยึดร่างของรัฐบาลเป็นหลัก แต่ปรากฏว่า ได้มีการเอาร่างของพรรคเพื่อไทยเข้ามาเป็นหลัก อภิปรายไปอภิปรายมา ปรากฏว่า ต้องปิดสภาหนีเพราะกลัวโหวตแล้วจะต้องหัวขมำ เมื่อวานนี้ สื่อมวลชนไปถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ว่าเหตุอะไร จึงจะต้องเอาร่างของพรรคเพื่อไทยเป็นหลัก สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมบอกว่า เป็นการสื่อสารผิดพลาด ความเป็นจริงจะเอาร่างของครม.เป็นหลักเนี่ย ผมเนี่ยต้องจับให้มั่นคันให้ตาย อย่างน้อยก็พอรู้จักคนในสภาบ้าง ในการประชุมวิปรัฐบาลเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าในรายงานการบันทึกของวิปรัฐบาลเนี่ย ประธานวิปรัฐบาลนายวิสุทธิ์ชัยอรุณเนี่ยกล่าวว่าขอให้วิปรัฐบาลใช้มติ ใช้ร่างของพรรคเพื่อไทยที่เสนอโดยนางมนพรเจริญศรีกับคณะเป็นร่างหลักในการพิจารณาของชั้นกรรมาธิการวิสามัญ รองประธานคนที่สี่จากภูมิใจไทยอาสพลสันไตรภพเนี่ยได้สอบถามว่าเหตุใดจึงไม่ใช้ร่างของคณะรัฐมนตรีเป็นหลักในการพิจารณาในชั้นของกรรมาธิการวิสามัญ นางมนพรเจริญศรีที่ปรึกษาของที่ปรึกษาและกรรมการ กล่าวเพิ่มเติมว่าเนื่องจากร่างของพรรคเพื่อไทยเป็นการนำร่างของคณะกรรมาธิการวิสามัญในสภาชุดที่ผ่านมาปรับปรุงและเสนอจึงมีความครอบคลุมและครบถ้วนกว่าทั้งนี้ได้แจ้งให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีทราบด้วยแล้วว่าจะใช้ร่างของพรรคเพื่อไทยเป็นหลักในการพิจารณาชั้นคณะกรรมาธิการ
เอ้ผมถามหน่อยดิพี่ตู่ปกติคุณวิสุทธ์แกพูดภาษาไทยปะ ทำไมเวลาแกพูดฟังไม่ค่อยรู้เรื่องไงไม่รู้
นี่ไง คือคนเนี่ยนะครับ ที่เป็นผู้เสนอเนี่ยก็คือตัวรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
ครับ ครับ
ที่เป็นสส
อืม
ความจริงรัฐมนตรีช่วยคมนาคมอีกคนหนึ่งเนี่ย ไม่ได้เป็นสสแต่มีที่มาชัดเจน
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนางมนพรเจริญศรีเนี่ย รู้จักคือชื่อเล่นว่าเดือน
ครับ
ผมเรียกว่าไอเดือน
อืม
เวลาใครถามว่าหลังจากพวกนี้เสนอพรบรางว่ารัฐบาลจะอยู่ได้นานเท่าไหร่ผมก็บอกว่าให้นับเดือนนี่แหละ
อืมให้นับเลย
เพราะเนี่ยนะครับ หลักใหญ่ใจความนี้เนี่ย ร่างพระราชบัญญัติขนส่งทางรางเนี่ย แค่นิยามของคำว่าเจ้าของโครงการเนี่ย หมายความว่า หน่วยงานของรัฐหรือเอกชน ปกติกฎหมายต้องเป็นของรัฐนะแต่ว่านี่ก็คือว่าหมายความว่าหน่วยงานของรัฐหรือเอกชนที่ดำเนินการเกี่ยวกับกิจการขนส่งทางราง
ครับ
พอคำว่าหรือเนี่ยนั่นแหละเสร็จหรือเลย
ครับ
เห็นไหมก็คือปกติเนี่ยนะครับในการทำโครงการแบบนี้เนี่ยนะครับพี่ประพัฒน์ก็นั่งอยู่ที่นี่ ก็จะบอกว่าเป็นของรัฐ
ครับ
แต่เนี่ยหรือของเอกชน
อืม
พอมาตราสิบเก้าที่พี่นกเขาได้อธิบายความให้กรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินในโครงการขนส่งทางรางที่มีหน่วยงานเจ้าของโครงการเป็นหน่วยงานของรัฐตกเป็นของหน่วยงานเจ้าของโครงการดังกล่าว เมื่ออะไรก็บอกเหตุผล
ครับ
ทีนี้ พอเป็นเจ้าของโครงการเป็นของรัฐหรือเอกชน
เอกชนครับ
เห็นไหม ทีนี้ถามว่าเนี่ยนะครับ ที่กำลังจะได้เนี่ยนะครับ รถไฟฟ้าสามสนามบินที่พี่สาวิตพูด
ครับ
ได้อะไรครับ รถรางที่สองข้างทาง
อืมอืม
สองเนี่ยครับรถไฟความเร็วสูงที่กำลังจะทำไปภาคอีสานเนี่ยของด่วนเลย
ครับ
รถไฟ รางที่สองข้างทาง
อืม
เป็นของเอกชน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อย่าได้มากล่าวอ้างว่าสื่อสารผิดพลาด ถ้ายังยืนยัน ว่าจะทำเนี่ยนะครับยกให้กับเอกชนเนี่ยเราต้องคว่ำพรบราง
ครับ
คว่ำไม่ได้ก็ต้องคว่ำรัฐบาลเสีย
นี่ไงครับเห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นไหมผมบอกแล้วเดี๋ยวให้พี่ตู่ขมวดแล้วเราจะเห็นภาพ ว่าจริงๆแล้วมันเรื่องพรบรางหรือเปล่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย รัฐวิสาหกิจเนี่ย ถูกทำลายตามลำดับนะผมจะบอกให้ปตทอย่างเงี้ย สามสิบห้าบาทไม่กี่วินาทีพรบเดียวเสร็จโจร
ครับ
พี่นกเขาและคณะไปทวงท่อท่าแท่นมาได้ แต่ว่าตอนนี้เข้าใจมันคงจะงุบในทางลับไปแล้ว
<laughs>
การไฟฟ้าฝ่ายผลิต ก็พยายามจะเอาต่อจากปตทนะ แต่ว่าเนี่ยนะครับนี่พี่นกเขาคณะพี่รสนานู่นนี่นั่นเข้าไปต่อสู้จนกระทั่งยันได้แต่ไม่ได้หยุดก็ใช้วิธีแปลงวิธี ใช้สูตรปอบเลยทีนี้
ครับ
กินในกินในดูสภาพสภาพปัจจุบัน เพราะโรงงานไฟฟ้ามันตกไปอยู่ที่ของเอกชนหมด และที่สำคัญมันไม่ต้องเดินเครื่องด้วยเลย
อ่าใช่
แล้วก็มาเก็บตังค์กับเรา เราก็ใจถึงใจมันทุกเดือน
<laughs>
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตอีแกตเนี่ยนะครับแทบจะไม่มีสภาพ ต่อมาเลยครับรสพ วันนี้ระบบขนส่งเนี่ย
อืม
จำเป็นหมด คุณภูมิธรรมเนี่ยแหละครับเป็นรัฐมนตรีบิ๊กอ้วนผมเนี่ย ก็ตั้งเนี่ยนะครับผอ.ไปยุบรสพ
ครับ
ขนาดหลังจากนั้นไม่กี่ปีระบบการขนส่งสิ่งของกลายเป็นความจำเป็น แต่พวกนี้ยุบไปเป็นที่เรียบร้อย
อืม
ลองดูวิวัฒนาการโรงงานยาสูบดิ เห็นไหมขายยาสูบยังชิบหายเลย
ครับ
เพราะว่า จัดการทำกันไปทำกันมาร่วมมือกันไปร่วมมือกันมาจนกระทั่งโรงงานยาสูบเจ๊ง
อืม
องค์การโทรศัพท์เอา ผมเนี่ยติดคุกรอบที่ห้าเนี่ยผมจะบอกให้
ครับ <laughs>
ไปเจอคนเขาบอกเขารู้จักผม ผมก็บอกอ่ะนั้นตามมาเจอหน่อยเอาพี่อายุเท่าไหร่ท่านแปดสิบแปดสิบ เอ๊ะพี่เคยเป็นอะไรเคยเป็นผอองค์การโทรศัพท์ เอาแล้วมาติดคุกเรื่องอะไรเรื่อง เอ ไอ เอส
อืม
ติดคุกตอนอายุแปดสิบและให้ชดใช้หกหมื่นล้านนะ
อ่าคุณคุณ เกิดอะไรขึ้น
เห็นไหมพูดไฟฟ้าทำไมเริ่มช็อตแล้วไหม
ไฟฟ้าไฟฟ้าเริ่มช็อตแล้ว เดี๋ยวอย่านะพี่ไฟฟ้าเริ่มช็อตเดี๋ยวน้ำเริ่มท่วมอีกแล้วไฟฟ้า
ทีนี้เพื่อน เห็นไหม องค์การโทรศัพท์ก็พัง แล้วสังเกตดูว่าทำไมต้องต้องเอารถไฟเพราะว่าโลกมันกำลังจะเปลี่ยนมาเป็นเรื่องระบบราง
อืม ครับ
ไปที่ไหนก็เห็นราง นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับและก็เห็นสมบัติสองข้างทาง
ครับ
และที่พี่นกเขาอธิบายวางแผนจะเอาหมดนะแต่ว่าจะกินสามสนามบินนี้ก่อน
อืม
นะครับอุตส่าห์ไปยกมือไหว้ค้อมหัวขนาดนั้นในวันแสดงวิสัยทัศน์
<laughs>
ไม่รู้ใคร นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับที่กำลังจะเร่งเนี่ยนะครับ รถไฟความเร็วสูงภาคอีสาน
อืม
คือวันนี้เนี่ยนะครับมันคือความประหลาดของประเทศนี้ ดอนเมืองโทเว กำลังจะหมดสัมปทาน และรัฐบาลกำลังจะทำท่าจะต่ออายุสัมปทาน รถไฟฟ้าเนี่ยนะครับอ้างว่ารับปากเรื่องยี่สิบบาท กำลังจะเอางบสองแสนล้านไปซื้อสัมปทานจากเอกชน
ครับ
ไอ้นู่นจะหมดจะต่อไอ้ไอ้จะหมดไอ้ที่จะหมดกำลังจะต่อ ไอ้ที่เวลาเหลือกำลังจะไปซื้อ
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็ใช้เอกชนบริหารต่อ และจะเก็บตังค่ารถติด ใครเข้ารัชดาสีลมสุขุมวิทเก็บนี่นะครับสี่สิบห้าสิบบาท
สี่สิบห้าสิบบาทใช่
ไปเพื่อไปจ้างให้เอกชนบริหาร
ครับ
เห็นไหม มันมีอะไรเพื่อชาติบ้านเมืองบ้างก็เอาเงินสองแสนล้านไปซื้อไปซื้อสัมปทานการันตีว่าเอกชนไม่ขาดทุนแล้วได้ได้แน่นอนแล้วกำไรแล้ว แล้วหลังจากนั้นจ้างให้มันบริหารต่อแม้ว่าอายุสัมปทานเนี่ยนะครับมันจริงจบแล้ว
อืม
ไม่มีปัญญา เหมือนสร้างเนี่ยนะครับทางด่วนเนี่ยนะครับไอ้ไอ้มอเตอร์เวย์ทั้งหลาย ที่ประหลาดก็คือรัฐลงทุนสร้างแต่ไม่มีปัญญาเก็บตังค์เองต้องจ้างเอกชนไปเก็บตังค์ให้ เห็นไหมครับเราอยู่ท่ามกลางประเทศแบบนี้นะ
พี่ตู่เพราะผมคิดตามพี่ตู่ผมกำลังนึกอะไรรู้ป่ะ เรากำลังถูกหลอกไหมเนี่ย ไอ้พวกนี้มันเลอะเทอะมันบอกว่าจะร่างรัฐธรรมนูญจะแก้รัฐธรรมนูญจะประชามติอย่างนู้น จริงๆแล้วเนี่ยมันเป้าลวงหมดเลย ตอนนี้เนี่ยมัน ตักมันล้วง มันเอาจนกระทั่งบ้านเมืองเรากลวงแล้วเนี่ยในสิ่งที่พี่ตู่พูดถูกไหม
คือดีไอคอนกับดีไอแพดนี่พอกันนะเชื่อผมเลย
<laughs>
เพราะว่านี่นะครับขณะที่คนกำลังชุลมุนดิไอคอนเหมือนไฟไหม้บ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านเนี่ยคนก็เข้าไปช่วยบ้านหลังนั้น ที่เหลือบ้านว่างไอ้พวกนี้ไปยกเขาเกลี้ยงเลยพอพอ
ยกเข้าหมดเลยนี่ไง ผมถึงได้บอกไงว่าทั้งหมดเนี่ยพี่ตู่ผมว่ามันเป็นเป้าลวงไอ้พวกที่มันบอกแก้รัฐธรรมนูญประชามติอะไรพวกเนี้ย
ไอ้นั่นมันไม่ได้ตังค์เอาไอ้ของที่จะได้ตังค์ก่อน
ใช่ไหม ไอ้เนี่ยมันเหมือนกับมันจุดไฟเผาบ้านไว้หนึ่งหลัง
อ่า
แล้วเราก็เฮโลสารพากันจะไปดับไฟบ้านนั้น ท้ายที่สุดมันขโมยของจากบ้านอื่นๆหมดเลยแบบที่พี่ตู่พูดให้ฟังเนี่ย
แล้วที่สำคัญเนี่ย ไอ้แหล่งพลังงานไทยกัมพูชาที่กำลังพูดกันอยู่เรื่องดินแดนเนี่ย
ครับ
เรามีแต่เสียกับเสียนะ
ครับ
ขุดมาก็ไม่ได้เรา
อืม
ยกให้เชฟรอนเมื่อห้าสิบปีที่แล้ว
ครับ
หมายถึงว่าสูบได้เนี่ย
ครับ
เราอาจจะต้องเสียดินแดนนะแต่ว่าสูบได้เชฟรอนเอาไป
ครับ อ่ะ
แล้วเราก็จ่ายน้ำมันเราเท่าเดิม
ครับ
นะครับแล้วเราเราได้อะไรกันบ้างวันนี้
อ้าวอย่างนี้ประเด็นที่สองคำร้องคุณธีรยุทธ์ก็มีมูลดิ
ก็มีอยู่แล้ว ปัญหาก็คือว่าอะไรครับว่าเห็นไหมอะไรที่เป็นรายได้ นะครับสร้างความมั่งคั่งเนี่ยไม่ยกให้กับต่างชาติก็ยกให้เอกชนเอกชนที่ว่าก็ไปหุ้นกับต่างชาติ
ครับ อืม
แล้วทีนะครับเหมือนกับที่จะเอาไปยึดที่ของไอการการท่าเรือมาทำบ่อนเนี่ย
ครับ
อันนี้ต้องไม่ลืมนะ ผมได้เจออดีตประธานการท่าเรือเขาสะกิดเมื่อตะกี้เนี่ย บอกคุณจตุพรรู้ไหม ไอ้บริเวณการท่าเรือที่คลองเตยเนี่ย
ครับ
สิ่งที่คนไม่เห็นเลย คือเสาเข็ม เป็นไม้สักซุง
อืม
เป็นพันๆเป็นหมื่นๆท่อน
โอ้
ไอ้พวกนี้เนี่ยนะครับตามันมองทะลุลึกไปในดินแล้วว่ามันจะเอายังไง ที่บอกว่าจะลงทุนสองแสนล้านเนี่ย ใช้ในนามราชกฤณามัยซึ่งเป็นเนี่ยนะครับองค์กรที่เป็นหนี้กว่าพันล้านไปเอาตังค์มาสองแสนล้านก็ต้องเอาตังค์จากต่างประเทศ
ครับ
แต่ว่า ยังไม่ทันทำอะไรนะครับพอไปเอาที่ตรงนั้นก็ได้ได้ซุงแล้วไม้สักเนี่ยนะครับกี่คนโอบ
อืม
เห็นไหมไอ้พวกนี้เนี่ยนะครับมันสามารถปล้นด้วยนี่นะครับกล้องจุลทรรศน์หรือดาวเทียมส่งไปเลย คนทั่วไปไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าแต่พวกนี้มองทะลุดินไปเรียบร้อยแล้วว่า
ทำไมมันรู้อ่ะพี่
ฮะ
ทำไมมันรู้อ่ะ
มันมีความสามารถพิเศษ
อ๋อ คือเก่งเรื่องทำชั่ว
ก็ก็ธรณีสงฆ์ยังเป็นสนามกอล์ฟได้เอาอะไรเหลือ คือไม่รู้ว่าจะอย่างไรครับคือความเป็นมนุษย์เราเนี่ย ความเป็นจริงนั้นถ้าเขาทำตามคำพูดมาเนี่ย ว่ากลับมาเลี้ยงหลานผมแก่แล้วเนี่ย
ครับ
ผมขออนุญาตนะครับ แล้วท้ายที่สุดวันนี้สิ่งที่ทำทั้งหมดนะดูดิ ว่ามันเกิดความเสียหายอย่างไร ไอ้นี่ไปบวชในวัดผมก็ไม่ไว้ใจต้องคนเฝ้าโบสถ์ตลอดเวลานะ
<laughs>
เพราะเนี่ยนะครับ แม้กระทั่งเนี่ยนะครับทรัพย์สมบัติของชาติ ทรัพย์สมบัติของศาสนา สนามกอล์ฟอันพายเป็นอื่นไม่ได้กฤษฎีกาที่ประชุมใหญ่มีมติเด็ดขาด ว่าเป็นที่ธรณีสงฆ์ที่แปลงของคุณยายเนื่องเก้าร้อยยี่สิบกว่าไร่นี้เนี่ย ไม่สามารถเนี่ยนะครับไปทำธุรกรรมอย่างอื่นได้ ซื้อขายไม่ได้ นะครับและกรมที่ดินก็ปฏิบัติตามคำสั่งของกฤษฎีกาต่อมาเป็นการไปเพิกถอน
ครับ
วันนี้ก็สั่งกลับไปนะครับว่าที่ต้องกลับไปเป็นที่ธรณีสงฆ์
อืม
หลังจากที่เอาคำสั่งศาลคำสั่งกฤษฎีกา แต่คนที่เป็นนายกรัฐมนตรีถือเนี่ยนะครับถือความเป็นเจ้าของเนี่ยสามสิบเปอร์เซ็นต์จนกระทั่งวันมาเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ก็ที่ป่า ถูกตัดสิทธิ์ตลอดชีวิต
ครับและที่แบบนี้ล่ะ
แล้วที่วัดอ่ะ
เอ๊ะที่แต่มันมีกูรูกฎหมายที่เขาบอกเขาเคยสู้คดีชนะให้ใครก็ไม่รู้ว่า
ไอ้นั่นในเรื่องอายุความ
เขาบอกว่ายืนยันที่นี่ไม่ใช่ธรณีสงฆ์
ไปดูที่ประชุมใหญ่กฤษฎีกา
เออทำไมกูรูกฎหมายแล้วเขามั่นใจครับ
และที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับ ก่อนที่คุณชาดาจะจะลุกขึ้นจากตำแหน่งเนี่ย
ครับ
ได้สั่งการให้ปลัดกระทรวงเนี่ยปฏิบัติตามคำสั่งศาลและกฤษฎีกานะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับที่อ้างว่าเนี่ยครับที่ประชุมสงฆ์อะไรไม่ได้ก็ทั้งนั้นก็กฤษฎีกาที่ประชุมใหญ่
ครับ
มีมติเด็ดขาดศาลเนี่ยนะครับพิพากษาศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ฎีกาไม่อนุญาต ยืนยันความเป็นธรณีสงฆ์ทั้งสิ้น
ครับ
นะครับต่อให้สิบกูรูไหนก็แล้วแต่ไปเปลี่ยนไม่ได้นะครับและกฤษฎีกาก็ยังยืนนะครับและที่สำคัญกันเนี่ยครับคดีนี้ที่มันตั้งต้นได้เพราะกฤษฎีกาเขาส่งเรื่องไปยังปปชไง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ยครับจะเปลี่ยนเป็นที่วัดเนี่ยให้เป็นสนามกอล์ฟอย่างไรก็มันก็ต้องกลับไปเป็นที่วัดอะ
เอ๊ะถ้าเกิดเทียบกับที่ป่า มันก็ต้องตัดสิทธิการเมืองตลอดชีวิตเด็ก
อย่างไรก็ไม่รอดอยู่แล้วตอนไอ้กรณีที่ป่าเนี่ยเขามาชี้ภายหลังว่าว่าเป็นป่ายังไม่รอดเลยนะ
ครับครับ
แต่กรณีนี้เนี่ยนะครับคุณยาย
เขาชี้มาแต่แรก
คุณยายเนื่อมเขาเจตนาบริจาคให้กับวัด
ครับ
ที่ของวัดนี้ให้เช่าได้แต่ซื้อขายไม่ได้
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมไม่เชื่อว่าคุณยายเนื่อมบริจาคขอให้วัดไปสร้างสนามกอล์ฟเถอะไม่มีหรอก
เฮ้ยพี่พี่ตู่ผมมานั่งนึกแบบสายมู เขาบอกว่าเอาเงินวัดบาทหนึ่งสตางค์หนึ่งเนี่ยตกนรกนะ แล้วนี่เอาที่วัดไปตั้งไม่รู้กี่ไร่นี่มันไปอยู่ไหนเนี่ย
นี่ ตอนไปซื้อนี่ร้อยสี่สิบกว่าล้านมูลค่าปัจจุบันนี่เกือบห้าพันล้านแล้วนะ
นั่นไงครับ โอ้โห
คือคนที่บริจาคที่เกือบพันไร่เนี่ยจะต้องเป็นกุศลที่ใหญ่มาก
ครับ ตายตายตายแล้วไปขัดกุศลขนาดนี้นี่
แล้วเขาบริจาคมาเมื่อปีนะครับเดือนพฤศจิกายนเดือนเดือนหน้าเนี่ยครบห้าสิบปี
ครับโอ้โห
ไม่ใช่ครบห้าสิบห้าปีปีสองพันห้าร้อยสิบสองเนี่ย
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นผมเองก็เห็นว่าเนี่ยณขณะนี้เรามีหลายเรื่องราวมากเนี่ย นอกจากนี้นะครับเรื่องพรบราง รัฐวิสาหกิจอื่นๆเนี่ยนะครับก็ต้องวางแผนที่จะรับมือ รวมกระทั่งเนี่ยนะครับ เรื่องบ่อนที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้เนี่ย อนาคตนี่คือความเสียหายของชาติอย่างใหญ่ที่สุดนะ
อืม
เห็นไหมเราเสียการท่าเรือนี่ก็เป็นรัฐวิสาหกิจตรงนั้นเหมือนกันนะ
ครับครับ
เอาบ่อนเข้าไป
ใช่
มีการพยายามที่จะอธิบายว่าไอ้บ่อนแปดแห่งเนี่ย นะครับจะสร้างรายได้ให้กับรัฐ
มหาศาล
คนต่างชาติจะเข้ามามาเล่นเนี่ยนะครับพี่นกเขาเนี่ยศึกษามาดี ปรากฏว่าศึกษาว่าปีละสี่ล้านเป็นคนต่างชาติแสนล้านคนไทยแสนสาม
ใช่ใช่
แต่ที่น่ากลัวก็คือวันนี้ท่านทราบไหม บ่อนพนันออนไลน์เนี่ย มีอยู่เจ็ดแสนเว็บ
อืม
ถามว่าบ่อนพนันออนไลน์ก็ทำยังไงอิงกับบ่อนใหญ่
ครับ
บ่อนใหญ่อยู่ต่างประเทศก็คือแทงไทยส่งต่างประเทศ
สงนอก
แต่ต่อไปพอเปิดบ่อนคาสิโนแปดแห่งในประเทศไทยเนี่ย มันไม่ใช่คนสี่ล้านเล่นแต่มันคือลูกเล็กเด็กแดงนะครับที่มีโทรศัพท์มือถือวันนี้ก็คุมไม่ได้แต่ต่อไปเนี่ยนะครับ
ครับ
แต่ต่อไปนี่หนักเลยทีนี้ไอ้พวกนี้เสียการพนันทำยังไงต่อไปก็ยาลักวิ่งชิงปล้น
ครับ
แล้วรายได้เข้าประเทศยังไงลงทุนแห่งละสองแสนล้าน จ่ายให้กับรัฐนะครับแรกเข้า ห้าพัน ต่อหนึ่งแห่ง
ครับ
แล้วก็นับไปเป็นปีละปีละพันปีละพันปีละพันสามหมื่นห้าพันล้านแปดแห่งเนี้ยได้สองแสนแปดหมื่นล้าน
อืม
รายได้จากการท่องเที่ยวดีๆปีละสามจุดล้านล้าน ไอ้พวกนี้เฉลี่ยแปดแห่งต่อปีนะครับบวกแรกเข้าด้วยเฉลี่ยปีละ เก้าพันสามร้อย กว่าล้าน
ครับ
การท่องเที่ยวสามจุดล้านล้านสามสิบปีเนี่ยเก้าสิบจุดล้านล้านไอ้พวกนี้สามสิบปีเก็บ สองแสนแปดหมื่น ล้านแลกกับความชิบหายของชาติไม่ได้เลยครับพี่น้องที่รัก
โอ้พี่ตู่ ผม จะใจร้อนไปนิดนึงไหมหลังจากที่ฟังผู้พี่ทุกคนแล้วมาขมวดที่พี่ตู่เนี่ย มันไม่ต้องมาล้มหรอกไอ้ร่างพรบขนส่งทางรางอะไรเนี่ยล้มรัฐบาลเลยไหม
<laughs> นี่ไง นี่ไงคนกลับมาเลี้ยงหลานเนี่ย แล้วเสร็จแล้วก็ไปพูดในเวทีวิสัยทัศน์นะ ว่าจะต้องทำให้ได้
ครับ
แล้วสุดท้ายก็ไปเจอเห็นนะเห็นเห็นท่าเรือคลองเตยไงชุมชนคลองเตยไง และรายได้ชาตินี่นิดเดียว ลงทุนสองแสนล้านนะครับแปดแห่ง หนึ่งจุดหก ล้านล้านให้แผ่นดิน สองแสนแปดหมื่น ล้าน แล้ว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 ส่วนเนี่ยนะครับส่วนที่ไม่ใช่ของแผ่นดินน่ะที่แผ่นดินและชาติต้องแลกกับความชิบหายนั่นนะ มันจำนวนเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นคนบางคนได้รับผลประโยชน์ที่ไม่รู้จักพอไง
อืม
ต่อมานะเรื่องเก้าสิบเก้าปี
ครับ
เราเนี่ยนะครับบรรพบุรุษเราศึกษากันมาเกือบตายในการรักษาชาติบ้านเมือง ต้องเสียดินแดนเพราะถูกมหาอำนาจบีบเนี่ยนะครับแลก นะครับสู้รบกันมาแต่พอมาถึงวันนี้เนี่ย เริ่มต้นในจากการทำคอนโดแล้วขายไม่หมด
อืม
ค้างโครงการไว้หนึ่งล้านสามแสนห้อง แต่ว่าไม่ได้มองแค่นี้ เดิมเนี่ยนะครับขายคอนโดเนี่ยเขาบอกว่าต่างชาติซื้อได้ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กรรมสิทธิ์ได้สามสิบปี
อืม
ก็เกิดไอเดียเนี่ยครับเรื่องของฮ่องกงเก้าสิบเก้าปีบอกต่อไปนี้เนี่ยจากสามสิบปีเนี่ย ต้องขยายมาเป็นเก้าสิบเก้าปี
อืม
เศรษฐาเขาบอกว่าวันนั้นก็เป็นนายกเขาบอกว่าเดิมนี่เสนอมาร้อยนึงแต่ผมเองก็เห็นมากเกินไปก็เลยลด
<laughs>
<laughs>
เฮ้ยมันมีผลในทางจิตวิทยาพี่หนึ่งเนี่ย
ครับครับก็ก็ต้องขอบคุณคุณนะครับ
<laughs>
แล้วก็เพิ่มเนี่ยนะครับสัดส่วนเพิ่มมาเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่มันไม่ได้จบแค่เก้าสิบเก้าปี ผู้ครอบครองครอบงำไปพูดว่าประชาชนอย่าได้ห่วง ครบเก้าสิบเก้าปีที่จะตกเป็นของกรมธนารักษ์ หลังจากนั้นจะไปสร้างบ้านให้กับคนจนอยู่คนฟังก็เคลิบเคลิ้มคิดว่าตัวเองจะอยู่อีกเก้าสิบเก้าปี คนพูดมันก็ตาย
ใช่
คนฟังมันก็ตาย ผมก็บอกที่วัดมันยังเอาเลยที่อื่นมันจะเชื่อได้ไง เห็นไหม แล้วสำคัญวันนี้คืออะไรครับภาวะเศรษฐกิจแบบนี้
ครับ
ธนาคารเนี่ยนะครับไปดูเนื้อในเนี่ยวันนี้เป็นของต่างชาติเกือบทั้งหมด
เยี่ยม
บ้านที่ติดจำนองจะถูกยึดเป็นจำนวนมาก
อืม
บ้านก็อยู่ในมือของต่างชาติแต่ว่ามันต้องมีกฎหมายรองรับในการซื้อขายไง
ครับ
นี่ไง นะครับบ้านที่อยู่ในติดธนาคารเนี่ยภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ย เมื่อวานเนี่ยนะครับเมื่อวานซืนที่รัฐบาลจัดดินเนอร์เนี่ยครับโรงแรมโรสวูด ผมก็ลืมตัวว่าประเทศเรากำลังมั่งคั่ง ประเทศเรามีซอฟต์พาวเวอร์มากมาย งานเลี้ยงก็ประกอบด้วยไข่ปลาคาเวียร์
ครับ
นั่นก็เป็นอาหารไทย
ครับ
นะครับไข่ปลาสลิดก็เป็นอาหารนอกไปแล้ว
<laughs>
กุ้งไอ้ ล็อบสเตอร์
lobster
แล้วก็หอยเป๋าฮื้อ เหมือนดิไอคอนไม่มีผิด เห็นไหมบรรดาเนี่ยนะครับไอ้บรรดาดาราที่ถูกเนี่ยนะครับเข้าไปเนี่ยต้องต้องกินหรู
ครับ อยู่สบาย
อยู่สบายและคนก็เกิดมีความใฝ่ฝัน
ว่าฉันจะได้เป็นแบบนั้น
นะครับก็ไปหลงเชื่อนะครับก็ไปร่วมแล้วก็เจ๊ง
ครับ
ถามว่าวันนี้ประชาชนเขามีความเดือดร้อน ที่ไปจ่ายเงินเนี่ยนะครับหมื่นบาทที่เราบีบจนกระทั่งว่าจ่ายเป็นเงินสดไอ้กลุ่มเปราะบางบอกกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
สี่พายุหมุนนะครับดูแต่ไปหมุนแถวเชียงรายเชียงใหม่ที่อื่นไม่หมุนนะ เงียบกริบเศรษฐกิจตลาดเงียบกริบ นี่เราอยู่ในสภาพนี้จริงๆและเราก็ต้องทนทนฟังนายกรัฐมนตรี
ครับ
ทนเข้าใจก็ นะครับแม่น้ำจะ น้ำแม่น้ำปิงจะไหลแม่น้ำโขงก็ต้องทำทางให้ใหม่ ก็ต้องทน
เฮ้ยไม่เขาบอก
ทนแม้กระทั่งไปเปลี่ยนประธานาธิบดีให้ไปปลดประธานาธิบดีสีก็ต้องยอม
นะ โฆษกโฆษกเขาก็ออกมาชี้แจงแล้วไง โฆษกเขาบอกว่าท่านพูด รวบรัด ท่านเอาเชียงรายกับลำปางเชียงใหม่มารวมกัน
เอานะ ก็ไม่เป็นไร
ส่วนประธานาธิบดีเนี่ยท่านฟังมาผิด
เชื่อผู้นำชาติพ้นภัยเอาอยากจะลงแม่น้ำโขงก็ไปทำให้ นะครับอยากจะปลดประธานาธิบดีสีก็ปลดให้เอาตามสบาย แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรวะ ในท่ามกลางประเทศเนี่ยนะครับ ที่เรามีวิกฤตกันมากมาย
ครับ
คือแทนที่จะวางแผนรับมือนะ
ครับ
แต่ไม่ใช่วางแผนในการทำลายชาติกันแบบนี้คือที่ผมเป็นห่วงมากที่สุดคือคือท่านอาจารย์พวกเราเห็นไหม ในการเลือกตั้งนี้เราเห็นนายทุนที่ไปลงขัน ลงขันเสร็จแล้วก็มีตัวแทนเข้าไปเป็นรัฐมนตรี แล้วก็ไปถอนทุน กรณีเรื่องไอ้พรบขนส่งทางรางนี่มีความชัดเจนมากที่สุด ว่ามีกลุ่มทุนที่เกี่ยวข้องกับระบบราง
อืม
นะครับไปลงทุนอย่างน้อยหนึ่งพรรคการเมืองใหญ่หนึ่งพรรคการเมืองเล็ก
ครับ
แต่ที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือว่าไอ้พวกนี้ถอนทุนเร็ว และไอ้ถอนทุนของมันตอนแรกคิดว่าจะเอาตัวรอดเฉพาะรถไฟฟ้าที่มันทำอยู่ แต่ไม่ใช่ มาเอาเนี่ยนะครับสายอื่นๆด้วยทีนี้ เห็นไหมว่าความโลภที่ไม่ไม่รู้จักพอเนี่ยเราเป็นประชาธิปไตยผ่านการเลือกตั้งแต่ว่าไอ้ที่มามันทุนไง ทุนลงขันทุนพลังงานก็ลงขันอีกแบบทุนรางก็ลงขันทุนอำนาจการค้าเหนือการตลาดลงทุนและประชาชนเหลืออะไร ประชาชนก็ได้หมื่นแบบเปราะบางเปราะบาง แต่ไอ้พวกนี้ได้ไม่รู้สักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเราเองก็เห็นว่าคำว่าผลประโยชน์ทับซ้อนทุจริตเชิงนโยบาย
ครับ ครับ
อย่างไรก็เลยครับจากรุ่นสู่รุ่นมันไม่เคยเลิกจริงๆเอาเอาไว้ว่าจริง
เชื้อชั่วไม่มีวันตาย
ก็ประมาณอย่างนั้นแต่ว่าผมจะบอกกับพี่น้องว่า เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยนะครับแม้กระทั่งเรื่อง ไอ้เรื่องแลนบริดจ์
ครับ
แลนบริดจ์นะครับการลงทุนถ้าเป็นปกติสร้างท่าเรือสองฝั่งเนี่ย ไม่มีคนบ้าหน้าไหนมาลงทุนละแต่มันจะต่อรองยกที่สามแสนไร่เก้าสิบเก้าปี
ครับ
พี่น้องชาวภาคใต้เนี่ยนะครับสมัยก่อนคอคอดกระนี่นะครับเถียงกันเกือบตาย
อืม
ไม่ให้ทำแต่วันนี้เราจะเสียดินแดนตรงนั้นเนี่ยสามแสนไร่เก้าสิบเก้าปี ท่านอย่าคิดฝันว่าครบเก้าสิบเก้าปีจะยกที่ให้ธนารักษ์มาสร้างบ้านให้กับคนจนเนี่ย
ไม่ได้
เพราะฉะนั้นผมก็บอกพี่น้องว่า ในแต่ละเรื่องเนี่ยล้วนแต่เป็นการทำลายทั้งสิ้นเงินดิจิตอลเหมือนกัน เพราะเนี่ยนะครับดิจิตอลเนี่ยมันจะเป็นที่มาหนึ่งการฟอกเงิน
ครับ
นะครับและรวมกระทั่งเนี่ยเห็นไหมบ่อนก็เป็นที่ฟอก สองก็คือในการซื้ออสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าบ้านคอนโดที่ดินเนี่ยก็ผ่านระบบเงินดิจิตอลเพราะเนี่ยครับเงินขาวมาซื้อไม่มีต้องเป็นเงินเทาและเงินดำเรากำลังจะเดินเดินเนี่ยนะครับนำพาประเทศเข้าไปสู่กันในกระบวนการไหน
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามครับ ผมว่าพอมีกรณีเรื่องพรบราง แม้ว่าเนี่ยครับจะแก้เกี้ยวแก้เกมว่าสื่อสารผิดพลาดคือถ้าไม่ออกมาโวยเนี่ยมันก็เอาต่อ คือเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าคณะรัฐมนตรีเนี่ยนะครับไปรับทราบ
ครับ
นะครับตามคำให้การของไอ้รัฐมนตรีเดือน
อืม
ว่าได้แจ้งให้กับคณะรัฐมนตรีและปัญหาว่าแล้วร่างของครม.นะครับคุณผ่านครม.มาทำแมวอะไร เห็นไหมคือทุกอย่างประเทศนี้คิดว่าจะทำอะไรกันก็ได้
เอ๊ะหรือว่าคณะรัฐมนตรีคือเพื่อไทยเพื่อไทยคือคณะรัฐมนตรี
คือปัญหาก็คือว่า ในช่วงปลายๆผมจะเตือนไปยังพรรคเพื่อไทยให้ได้ยินดีๆนะแม้กระทั่งตอนจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียว
ครับ
ตอนปลายเนี่ยนะครับกลวงสนิทเลยนะผมจะบอกให้นะ วันนี้แต่ละพรรคการเมืองนั้นเนี่ยที่เขาจะยื่นยุบพรรคหกพรรคเนี่ย
ครับ
เชื่อผมแต่ห้าพรรคเขาจะเสนอตัวเป็นพยาน และจะยุบพรรคเดียว
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ บ้านเมืองนี้มันชี้ให้เห็นว่ามันไว้ใจไม่ได้จริงๆเพราะเนี่ยครับระหว่างทุน
อืม
กับอำนาจ
ครับ
ความเป็นจริงนั้นนะครับถ้าระบอบประชาธิปไตย ได้ฉายประกายความนะครับให้ประชาชนได้เล็งเห็นว่า ประชาชนเนี่ยนะครับได้เลือกบุคคลเข้ามาปกป้องผลประโยชน์ชาติ แต่นี่นะครับร่วมมือกับทุน และเนี่ยนะครับมีพฤติกรรมลักษณะของการขายชาติขายแผ่นดิน
ครับ อืม
ทำลายชาติทำลายศาสนาทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า
ครับ
และในประเทศที่มันเสื่อมทรามเนี่ยนะครับก็เอาก็เอาเงินไปซื้ออำนาจ และเนี่ยนะครับพอได้อำนาจเนี่ยครับก็ไปหาเงิน
ครับ
หาเงินมาทำไมมาซื้ออำนาจ
เป็นวงจรอุบาทนะพี่
เป็นวงจรอุบาทอย่างไม่มีที่สิ้นสุดถามว่าเนี่ยครับ ตั้งแต่ประเทศนี้เปลี่ยนแปลงการปกครองมาตามที่กล่าวอ้าง
ครับ
มีรัฐบาลหน้าไหนเอาเรื่องบ่อนคาสิโนเป็นวาระเร่งด่วนของรัฐบาลได้
เออ
มีรัฐบาลไหนที่กล้าจะขายแผ่นดินเก้าสิบเก้าปีได้
ครับ
มีรัฐบาลนี่นะครับไหนบ้างที่จะเอายกนี่นะครับรางรางรถที่ดินสองข้างทางให้กับเอกชนได้
เอกชน
เห็นไหมครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยครับการบินไทยพังก็เพราะอะไรก็เล่นแบบนี้เล่นทุกเรื่อง
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก่อนที่ประเทศนี้จะเสียหายมากกว่านี้ ผมไม่ได้ยุให้ใครลงท้องถนนหรอก แต่ผมบอกว่าถ้าเขาทำสิ่งเหล่านี้เนี่ย คือเขาถ้าเอาเรื่องเก้าสิบเก้าปีเอาบ่อนดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยนะครับเจรจาจนกระทั่งเสียดินแดนนะครับหรือมีโครงการที่เอายกที่ต่างชาติ
ครับ ครับ
ผมว่าเนี่ยนะครับถ้าพี่น้องคนไทยไม่ลงถนนนี่ก็บัดซบเต็มทีแล้วแหละคนไทยเนี่ย
<laughs>
เพราะว่าแสดงว่าคุณไม่ได้มีความรักชาติเลย
อืม
และผมก็วาดหวังว่า กระบวนการต่างๆที่จะจัดการรัฐบาลนั้นเนี่ย ก็ต้องจัดการได้อย่างรวดเร็วนะ
ครับ
อย่าให้เขามีเวลาไปขายชาติขายแผ่นดินนะ
ครับ
ปกติผมไม่เนี่ยนะครับที่ผ่านมาเนี่ยผมพยายามมองโลกในอดีตคิดเข้าใจว่าเขาคงจะเลิกแล้วแหละเขาแก่แล้วเขาน่าจะพอแล้วแหละ
ตอนนี้ยิ่งเอาใหญ่
ไอ้นี่หนักเลย เมื่อก่อนนั้นเนี่ยนะครับเขาเล่าเขาเล่าคนคนป่วย
ครับ ครับ
อาการทางจิตคนหนึ่ง
ครับ
นะครับหมอก็บอกว่ามันมันอยากเป็นประธานาธิบดีสิงคโปร์
ครับ
วันหนึ่งมันก็บอกหมอว่ามันไม่อยากเป็นแล้วเอาหมอว่าหายแล้วได้กลับบ้าน บอกไม่ใช่ตอนนี้ผมอยากเป็นประเทศสิงคโปร์แล้ว แสดงว่าอาการนี้ต้องให้ยาหนักขึ้นกว่าเดิม
ครับครับ
ฉันใดก็ฉันนะคืออยากอยากเป็นประธานาธิบดีตอนนี้อยากเป็นประเทศแล้ว
ครับ
ผมก็บอกว่าวันนี้เนี่ยความไม่รู้จักพอของมนุษย์เนี่ย มันน่ากลัวที่สุด
ครับ
พรบเนี่ยนะครับขนส่งทางรางมันจึงเป็นตัวอย่างใหญ่
อืม
และเนี่ยนะครับแต่ละรัฐวิสาหกิจของประเทศไทยนั้นเนี่ยถ้าคุณคิดว่าเรื่องขนส่งทางรางไม่ใช่เรื่องของคุณอ่ะวันหนึ่งก็ถึงตัวคุณ
ใช่
คุณเห็นปตทไหมเห็นความชิบหายของโรงงานยาสูบไหมเห็นรสพโดนไหมเห็นการท่าเรือกำลังจะโดนไหม
ครับ ครับ
นะครับการไฟฟ้ากำลังจะโดนที่ที่ที่จนไม่เหลือสภาพไหม
ครับ
วงการโทรศัพท์ที่ตายไหม เพราะเนี่ยนะครับน้ำมือของมนุษย์เนี่ยนะครับหน้าตาคุ้นๆและหน้าตาก็ไม่เปลี่ยนทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมมองเห็นว่า แต่ละรัฐวิสาหกิจนั้นจะต้องลุกขึ้นมาช่วยเช่นพรบรางทุกฝ่ายก็ต้องร่วมมือกันและประชาชนก็ต้องปกป้อง สมบัติของชาติตั้งแต่พระพุทธเจ้าหลวงมาแล้ว
ครับ
จะไม่เสร็จไอ้กับคนรุ่นพันอย่างนี้ได้ยังไง
ครับ
นะครับก็เอากันเท่านี้นะครับก็คือหมายความว่าถ้าคว่ำพรบรางไม่ได้ก็คว่ำรัฐบาลเสียเป็นจุดเริ่มต้น
คว่ำรัฐบาล